เอ้าแล้ว
Let's get these idiots.
แล้วมันไม่เล่นกันเหรอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูโชว์เดี๋ยวกูโชว์ศักยภาพเดี๋ยวมึงมึงจะชนะเดี๋ยวกูกดยอมแพ้ไอ้เหี้ย
มัน
อะไรวะ
มันมันทีมคิวได้ด้วยเหรอ
ได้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  ถ้าถ้าใช้พวกพวกตัวที่มี
เฮ้ยเอ้ยเออ
skill ระเบิดแล้วก็ skill ที่เผาอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ทำไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยมันทำได้แล้ว
ก็ ก็เมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนกูเห็นมันก็มีแค่เลสตัวเดียวอะที่ยัด พี เค เพื่อนได้เงี้ย มันไม่แรงขนาดนี้ไงเงี้ย
ไม่ได้อัพโปร
คืออะไรวะ
เนี่ยอีกละ
เอาอย่างเงี้ย
สาม
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ย
แล้วระเบิดเป็นไงแล้วระเบิดมันแรงอยู่นะไอ้ระระเบิดผมมันอะ
รู้รู้แต่แต่มันก็ไม่ได้เยอะพอที่จะ one shot เพื่อนอ่ะ
ไม่รู้แต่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 กูเห็นมันเป็นงี้ละกูต้องแล้ว
เฮ้ยขี้เกียจเล่นแล้วกูเสียเวลา
เอาว่านั่งรอเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวไงมันคือมันจะรอให้เรากด surrender ไว้เอ้ยเลยกด surrender ไว้
โอ้ตาไหล
แฮก
กู ไม่ซื้อหรอกกูบอกเลยมึงวัดความอดทนกว่ามึงวัดผิดคนแล้วอ่ะกูว่าง
ตลกอันนั้นตลก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เนี่ย
One enemy remaining.
เย็ดแม่กำลังเก็บมันตีเลยซัด
Flawless.
มาไปไปพับไปพับเป้สวยๆมัน
มันทำอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ตายเมื่อไหร่บอกกูนะเดี๋ยวกูเล่นโทรศัพท์รอ เหี้ย เอ็กซ์ พี ฟรีเหี้ยใครก็อยากเอากูเลยอะคนนี้ เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ
อืม
มัน
อ๋อเฮ้ยไม่ตายวะ
เฮ้ยมันไม่ตายวะ
อ้าวไม่ตายไม่ตายไม่ตายอ้าวไม่เอาแล้วไม่เอา
ลอกให้ตายใจ
นี่กันเหลี่ยมแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อมันจะเอาตังค์ก่อนเปล่าเนี่ยตังค์ไม่เก้าพันหมดเลยเอาตังค์แล้วเก้าพัน
กูแพ้ปืนว่ะเนี่ย
เจ๊บินแบบ
ไม่นึงไม่ใช่คนเลยครับ
โอ้ย ไอ้สัตว์โทรโทรศัพท์แม่ง กระโปงกระโปง
Last player standing.
โอ้ไม่ไหว
ไม่โดน
เบอร์ ตามนี่ไป อันนี้คือการมาร์คจุดดับใหม่ คุณดูไอ้ข้างหลัง ออฟกูดรอปมาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปืนนั้นออกจะโหด
Spike planted.
รู้ทำไงเนี่ย
ชนะ
เออ
อุ้ยโอ้โหแม่งเร็วกว่าไอสัตว์เอ้ยนิดนึง
เหี้ย มาเรามาเอาจริงกันดีกว่า
มีด้วยเหรอ
ก็กูซื้อไม่ได้ไงแต่แต่มันขึ้นขึ้นให้ให้ซื้อไง
ห้าสิบเลย แบบไม่รู้อะ ศูนย์บาทไหม
เออศูนย์บาทอะ
อันหนึ่งปิง หาละ ยู เอ อยู่ตัวหนึ่งอะ
Why why don't cover me ขวา
One enemy remaining.
What the fuck
ลัดออฟลัดออฟขวาเจอ สวย
เรือ เออ
คือมันทำมันทำอย่างนั้นตอนแรกทำไมวะ
กูก็ไม่รู้ถามกูทำไม
โยนเนาะเนี่ยเอาเล่นเนี้ยแบบต่อต่อให้ต่อให้ก่อนฮะสี่แต้มอะไรเงี้ย
อ๋อต่อให้
เดี๋ยว
จนพัน
เด่นอีกแล้วเหรอเป็นเฮียอะไรเข้าแต่มิด อุ้ย ชิบหายละ
เชื่อออฟแน่เลย
วายวายช่วยกูด้วย
ที่เราว่าพวกมึงว่างกันเลย
เฮ้ยเฮียริว ไป drop ไหน drop ไหน
อ่ะ
เอาเอา
บอมยูบ อมยู
One enemy
โอ้ไอริ
ดับบอมยูดับ
remaining.
วไอเหี้ยไอสัตว์
เออนั่นแหละอยู่กับฟ้าอยู่กับฟ้า
skill ติดกำแพงไอเด็กเหี้ยมันไม่ถึงข้างล่างด้วยนะน่ะไอสัตว์
ไปบีไหมวะ
ทุเรศไอ้ฮะ
ว้าว
เฮ้ย
รวยครับเอ้ย
เพิ่งรู้
อ้าว
เฮ้ย
เพิ่งรู้เหรอ
ฟ้าไอ้ฟ้า
Drop, drop, please.
เกียร์โฮ
แม่งก็มีน้ำใจอะไรเงี้ย
อืมน่าน่าจะยาโฮมากกว่า
อะไรอะไรยายาโก้อะไรนะ
ยาโก้อะยาโก้ประธานซีอีโอซีอีโอโฮโลไลฟ์
ใช่ใช่ที่ที่น่าเจือนๆหน่อย
ไม่เขามึงไม่รู้เหรอ
มา
ซีโอที่
ตี
ที่โฮโลไลฟ์แฟนทุกคนเขาไปกันอยู่อ่ะเขาไปเพื่อยาโก้เลย
พี่ผมดูโทโทเกมแล้วโทรแบบโทรจัดเลย
One enemy remaining.
โทรละโค
บอกไปแล้ว
Flawless.
ไม่เอานะเกรงใจ
ไอสัตว์ถ้าถ้าถ้าแพ้โคตรอับอายขายขี้หน้าไอ้
ได้ปืนฟรีกระบอก
โทรแบบโทรจัดเลย
บอกไปแล้ว
แต่มันเอาเพื่อนเล่นใหม่มาด้วยแบบเฮ้ยเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้แล้วแบบ
แล้วอ๋อ
เดี๋ยวมึงกด skill นี้มันจะฮิวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยวะ
เออ เออมันก็ยิงได้อยู่มันยิงได้อยู่ไม่ได้แย่ไม่ได้
เอ้ยมันไม่ใช่ร้านสาย
เฮ้ยเฮ้ยน่าเกลียดไอ้เหี้ยเมื่อกี้หันไปน่าเกลียดเฮ้ยบุกผมผมบีผมบีผมปิดของ
ต้องแล้ววะ โอ้โหอันติ
อ้าวเหี้ยแม่งคนรู้เลย
เออแคชชัวเขาไม่เอาจริงกัน
อุ้ย ฮะ
แข็งแกร่งแค่ไหนหัวแตกเท่ากันนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้ได้ไงวะ
นั่นนี่
อ๋อไม่ใช่มันดักมันดัก
เข้าหัวเฉยเลยอ่ะงงเลยกู
ไหนดูดิมันจะเข้าหัวหรือ
เย้
เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิง
เร็ว เร็วเร็ว
Last player standing.
โอ้โห ไอ้เหี้ยของแบบ
สามสองหนึ่งตาย
ตาย
Save your skin, bro.
ทำไมเพื่อนไม่ช่วยวะไม่ใจ
เซ skin เฮียเลยอ้าวมารู้ได้วะ
แบบมันทะลุมันเป็นช่องพอดี
อ๋อ
Wait.
ยังยังไม่ได้หลุด
ชื่อ ชื่อ skin ชื่อ skin ของ
Let's fly.
มึงดู panic กับการหลุดมึงนะ
ปืน ในออ
เออ
ชื่ออะไรวะ
คุณจะพูดอะไร
สกินของ
ผมไม่เข้าใจ
กู I don't know
ไม่ ไม่มึงกากอะริว
โทษ
ไอ้เหี้ยถมบีเลย
ซื้อ sound card จะตายไหมริว
จังหวะมาก
แพ้แหละ
ลองข้างบน
Spike planted.
เฮ้ยโอ้โห
ดิวแม่งมองเพื่อนตายเหี้ยโคตรเศร้าเลย
ไปช่วยพี่เร็วก่อน โอ้ยเหี้ยเอ้าอยู่ใกล้ไอ้สัส
Feeling sight.
อ๋อเร็วยังไม่ตายอ่ะใครตายวะ
เหี้ย
อ๋อลุงยังไม่ ชุบเดี๋ยว
Last player standing.
ตลกแล้วโอ้ยเหี้ย
แม่
ปานิก
คนเราอยู่ไกล
เออ
เออ
แบด
หยอกหยอก mental retard
fucking retard อะ you know
<laughs>
เฮ้ยเอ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 
ใช่เปล่าใช่เปล่า โม้เนี่ย
นั่นแหละใช่ป่ะ
ไอสัตว์พกว่าบีไม่เอ
เจ็บมาน้องเจ็บมาเนี่ย เพื่อนหูฟังเสีย
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันแหลกๆว่ะ
เบรกหลักก่อน
There you are.
เอาไอ้เหี้ย
สวย
Shit.
เนี่ยกูไปบีแม่งมาเอไอ้วะ
ไอ้โว้เลยไอ้โว้
ไอ้
Last round before the switch.
ห้าได้ดิวะทัศกร
We cannot keep our goods after this. Spend all. Can someone get this?
อยากเล่นออฟอะ
เอาเอากูไปเอากูไปเอากูไป
อยากเล่นออฟ อยากเล่นออฟอะ ไม่เอาเยี่ยมไม่เอาอยากเล่นออฟ
ไป เอาไปแล้วไปยืนบีเหี้ยไปยืนอ่า
ให้เพื่อนที่ไม่มีตังค์ไอ้สัตว์เจอไหมเพื่อนแม่งเป็นเหี้ยอะไร ไอ้กูเล่นไม่เป็น
อย่าเล่นออฟ
I don't know
Joke's over! You're dead!
มันคือกาซ่า
มิดเนี่ยนะ
อุ้ยเย็ดแม่วิ่งยิงเข้าหัว
เออไอ้เหี้ยเนี่ยไม่เข้าโคตรบ่อยเลยแต่ เดี๋ยวเข้าหัวอะไรเหี้ย
เขาบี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 
ช่างแม่งช่างหัวบีเหี้ย
เพื่อน
หึ
สไปดอกเย่เย่เย่
ยัดเลย
My god yeah
นี่ไงให้ออฟทุกคน
I see the spike.
One enemy remaining.
มันบุลเลตปะ
เนี่ยให้ออฟถูกคนเห็นไหม ทัศกร
โอ้โห
Reloading.
เก็บ
ฮุกฮุก
ทัศกุล
ฮุกแดกฮุกแดก
กูขี้อะไรสามนัดไอ้สัตว์เดี๋ยวฆ่าทิ้งหรอกไอ้เหี้ย
Switching sides.
เหี้ยเดินมาแม่งเดินมาให้กูยิงเลยมั้งกูเปิดแฮก
What the
โมคีโมกูเห็น
เออ อ๋อ
อะไร
อะไรอะไร
ชี้โม้เปิดมาก็ได้ก่อนยอ
ไม่ไม่ไม่เหี้ยแล้ว
ไอ้
ไอ้เหี้ยไอ
เป็นเหี้ยอะไรมีตัวบุก
้ฟีนิกซ์ฝั่งอะแม่งโคตร โคตร
เก่ง
อันตราย ชิบหายละชิบหายละชิบหายแล้วไปแล้วอยู่แล้ววู้ Discotheque
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
แคฟูข้างบน
อุ้ยเอ้า
จบแล้วรีวิว
เฮ้ยเอ้า what the fucking mental retard นี้
Last player standing.
ตันโลกแล้ว
ไม่เป็นไรกูแพ้น่ะขวาเจอเลยน่ะเออฉลาดนะ
โคตรฉลาดอะ สภาพแม่งแอบกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอะไรน้อง
เออ
เนี่ยบอกแล้ว
เออเหี้ย
โคตร
ที่ดี
โคตรวัด
เหลี่ยม
ที่ดี
เยี่ยมมุมโคตรเหลี่ยมอ่ะ
เออ
One enemy remaining.
เออ
เออ
เฮียอะไรวะเนี่ย
เออ มุมอย่างเหลี่ยมมาบอกเลย
ไม่ไม่มีคีนไม่มีคีน
ได้เชื่อปะเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วเป็นไงโอ้โห
โคตรเฮีย
โอ้เลย
Clutch.
ที่มุมโคตรเหลี่ยมเลยไอ้สัส
เหี้ย เหี้ยมุมอย่างเหลี่ยม
จังไรมาก
skill แพ้ระดับโลกเลยอะเนี่ย
จบแล้วนายคินข้าอยู่หัวเจ้า
โอหังหยอกไอ้เหี้ยผิดบท
อะ
แต่ใครอยู่ข้างบนน่ะ
ริว ไอ้สัตว์
เขาดิเอ้าไปไหนอ่ะ
ฮะ <laughs> มึงก็เข้าสิ
เอ้า แล้วก็ทิ้งกูเฉย
ก็เมื่อกี้มึงยิงติดแล้วกูอยู่ต่อเหรอ
เดี๋ยวข้างบนน่ะ
ไอ้เหี้ย
คุณชัยพร
กูอยู่ตรงนี้อะไรเหี้ย เสียงข้างบนนะ หรือเสียงฟ้าวะ ไม่ดิ
ไม่ไม่ไม่ใช่เสียงกูกู
เฮ้ย
อุ้ยเย็ดแม่
อยู่กันนะ
One enemy remaining.
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเลน่าตัวไทยอีกแล้วมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเนี่ย
อยู่ที่บ้านหรือเปล่า
เดี๋ยวมันทับปืนเฮ้ย
ผ่านปะวะพวกพวกนั่นไงบ้านไอ้เหี้ย
มันไปไหน
Flawless.
โอเค
หลุดอ่ะ
เอ้า กูโกรธมึงว่ะฟ้า
ไอ้ดิ
ทำไมวะเอ็ดอ่ะ
มึงมันกระจอกอะมึงไม่สามารถยิงได้ก่อนเป็นลูกปืนจริงๆนะ
ก็ไม่อยากจะพูดอะไรไปมากกว่านี้
ขี้โม้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
ใครมันข้านขึ้นในนี่ไปวะ
มีกลับ ด้วยเหี้ยฮาวะ
One enemy remaining.
<laughs> เมื่อกี้อย่างฮาเลย
มีกลับด้วย
เหมือนเสียงเข้าหลังนะระวังนะ
เชื่ออะไรมันเนี่ยฮะ
อย่าได้ปืนอะไรแค่กูต้องซื้อ easy
Point.
Usher them towards their eternal
ใครเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
แต่กูใช้เอเลนได้เป็นอะช่างแม่งลองใช้ดู
กี่โมงเนี่ย หาถุงเว้ยมีเวลาสักสามชั่วโมง
ไม่
เฮ้ยโอ้โหผมครับ
ต้องยิงกันตรงไหน โอ้ติด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไอ้ตัวไทย เอฟ เค ไหมนะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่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 
คนละ
โมไม่เอ ฟเคแล้วไม่
คนละตัว
เอ เอฟ เค แล้วไม่ เอ เอฟ เค แล้ว
อยู่เออยู่เอ
ขอโทษ
มามาบีมา
Reloading.
เฮ้ยเพื่อนไปเอสัตว์เพื่อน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 
เอ้ยริวริวอยากได้ยักษ์โดน
เอ
เออสวย
อ
Attackers win.
We move
อะไร
อ่ะสุดท้ายแม่งก็
forward.
ฝั่งวะ
แพ้อยู่ดี
กูกูยังกูยังไม่เข้าใจฝั่งเลย
เฮ้ยกูกูจะกูจะพิมพ์ว่า don't throw again กูไม่ทันแล้ว
<laughs> ทำไมเกมนี้มันจบเร็วจังวะ
โอ้ยเหี้ย
แล้วตายน้อยสุดกูได้แต้มที่ร้อยสิบเก้าแต้มอยู่ท้ายตารางของฝั่งเรา แย่จังเลย เออตายที่นี่แม่งยังปั่นนะฮะไอตายที่ฮาร์ดเฮดเนี่ย